นักร้องหนูๆน้องๆเสียงดีๆทั้งนั้นนะครับ สำหรับ รุ่นที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ เสียงดีๆแล้วก็ร้องเข้าจังหวะ ล้ำห้องเหลื่อมห้องนิดเดียวนะครับก็รวมกันทั้งสามคนเนี่ย แต่ละคนกรรมการที่ตัดสินเพลงอยู่เนี่ย ไม่ได้ดูกันเลยว่าให้คนนี้กี่คะแนน ให้คนที่หนึ่งกี่คะแนนคนที่สองกี่คะแนน ไม่รู้กันเลยนะครับไม่รู้กันเลยเดี๋ยว ทางคณะกรรมการก็มอบใบนั้นให้กับ กรรมการไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะไปรวมคะแนนกันที่โน่น ก็ ยังไงอ่ะดีใจนะครับที่หนูๆน้องๆร้องเพลงได้ สุดยอดจริงๆนะครับ ถึงว่าตัดสินรอบนี้เป็นการตัดสินที่ยากนะครับ ยากเย็นสำหรับกรรมการทั้งสามคนแต่ว่าไม่เกินความพยายามนะครับ อ่า ก็ขอให้หนูๆน้องๆประสบความสำเร็จก็แล้วกัน นะ อ๋อ คุณวิไลพนมก็แซวเล่นนะครับ หนูๆน้องๆเคยได้ยินชื่อไหม วิไลพนม นักร้องดังตั้งแต่สมัยรพินภูไทยโน่นนะครับตอนนั้นผมเล่นตลกอยู่วงรพินภูไทย แล้วก็ คุณวิไลพนมเนี่ยเขาดังขึ้นมา ก็มารับเชิญบ้างแล้วก็ไปเล่นด้วยกันบ้าง อะอ๋อกลัวไม่ทันเหรอ ไม่ใช่
ครับขออภัยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปถ่ายรายการครอบครัวเดียวกันนะฮะคือ วันนี้บอกตรงว่าตัดสินลำบากมากคือนักร้องรุ่นรุ่น มัธยมเนี่ยนะ ถือว่าร้องใกล้เคียงกันทุกคนแต่แพ้กันตรงตรงเทคนิคแล้วก็บางบางท่านเนี่ยเสียงอาจจะเบาไปคือ power power ไม่ถึงแต่ร้องดีแต่ power ไม่ได้ก็มีบางคนก็อาจจะตกจังหวะไปบ้างยืดบ้างอะไรบ้าง ก็ถ้าหากว่าใคร ไม่ได้รับรางวัลก็อย่าไปเสียใจถือว่าเอาไปปรับปรุงนะครับถือว่าเป็นบทเรียนนะฮะ
เวทีนี้นะครับสำหรับหนูๆน้องๆที่ ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามหรือว่ารางวัลชมเชยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหนูตกรอบไปแล้วก็ ไปฝึกฝนใหม่ เวทีอื่นยังมีนะครับเวทีอื่นยังมีอย่าเสียใจอย่าเสียกำลังใจนะครับให้กำลังใจตัวเองไว้นะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านละกันแล้วก็ดีใจที่มาพบกับน้องๆครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วบางท่านก็เจอกันที่วัดเกียนเขตนะครับก็ขอให้ทุกคนพัฒนาแล้วก็สิ่งสำคัญการเราร้องเพลงฝึกฝนร้องเพลงดีแล้วนะครับแต่การเรียนก็ต้องตั้งใจด้วยนะครับขอให้ทุกน้องๆทุกคนจงประสบความสำเร็จทุกคนละกันนะครับขอบคุณมากครับพบกับพี่วิไลพนมต่อเลยฮะ
เอาอีกหน่อยเหรอ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมปิดแล้วกัน สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร มีอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวรับรางวัลกัน นะแล้วก็มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นวันนี้ได้นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีของเราหลายคนในประเทศนะฮะในมุมมองต่างๆได้เปิดเวทีให้หนูๆน้องๆผู้มีความสามารถ ได้มาแสดงออกซึ่งการร้องรำทำเพลงนะครับโดยเฉพาะเพลงไทยลูกทุ่งซึ่งเป็นวิถีไทยและวัฒนธรรมไทย มาแต่อ้อนแต่ออกนะครับ ไทยลูกทุ่งเราจะเน้นเรื่องภาษา เขาเรียกว่าร้องเพลงต้องมีหลักภาษาไทยด้วยตัวกล้ำคำเป็นคำตายนะครับตัวกล้ำ ตัว วรรณยุกต์สัมผัสวรรณยุกต์เพี้ยนวรรณยุกต์นะฮะมันมีหมดแหละนะครับมันมีหลายอย่างค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเราจะเป็นคนไทยเราต้องรู้ภาษาไทยเพราะเราชื่อไทยแล้วก็อยู่ประเทศไทยนะครับเพลงไทยลูกทุ่งจงเจริญครับสวัสดีครับ